โอเค วันนี้มาแป๊บเดียวนะคะ วันนี้มาแป๊บเดียวค่ะ มาไลฟ์แป๊บเดียว ครึ่งชั่วโมง แล้วที่ไปทำธุระต่อนะคะ สบายดีอ้ายไก่ไก่สิงห์ปัญญาสบายดีพี่จิรายุสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านค่ะ มณีสิงห์ทองทัศน์ อันนี้มาแป๊บเดียวเด้อพี่น้องบ่มีหยังเนาะค่ะ <laughs> บ่มีหยังนะคะ มาซื่อๆค่ะ สบายดีน้องยุสาวลาวใต้สบายดีจ้าไอคมชายแดนสวัสดีจ้า อืม เดี๋ยวน้องมาก่อน เปิดอันนี้ก่อน มาไลฟ์แป๊บเดียวพี่น้องสิไปไส สิเออสิทำกับข้าวสิ เฮ็ดกับข้าว สิเตรียมเฮ็ดกับข้าวนะคะ แล้วก็มีแบบ มีคนสิมาเอาของเจ้านายนะคะ มีคนสิเอามาเอาเอกสารเจ้านายก็เลย ก็เลยมาไลฟ์แป๊บเดียว คนก็สิมาเอาเอกสารสิเอาเอกสารไปส่งเขาอยู่ ข้างล่างนะคะ อยู่ข้างล่างคอนโดเนาะค่ะ อยู่อยู่เป็นคอนโด มาไลฟ์ซื่อๆค่ะ บ่มีหยังค่ะมื้อนี้ หลังจากบ่ได้ไลฟ์โดนแล้วเนาะพี่น้อง เก็บของพับเสื้อผ้านำ <laughs> สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่าน หวัดดีจ้าน้องยุ อ่าคนดีจาก เอฟ ซี วาลิน สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีพี่มณีสิงห์ทองทัศน์นะคะ ตำรวจลาวเงินเดือนน้อยบอก คือสอบจับนักท่องเที่ยวไทย <laughs> แมนแมนค่ะ เงินเดือนน้อยค่ะ วันนี้มาทันอ้อ พี่คมชายแดนไม่ได้ทำงานเหรอคะ บ่ได้เฮ็ดงานบ่จ้า อันที่จริงยุว่าจะทำอยู่นะคลิปเนี้ย แต่ว่ารอรอเบิ่งมื้ออื่น ว่าสิได้เฮ็ดหรือบ่นะคะ โอ๊ยน้องยุว่าบ่พับดอกเดี๋ยวค่อยพับทีหลังก็ได้ เดี๋ยวสิไปหาเฮ็ดกับข้าว ไปต้ม ว่าสิตำทำข้าวต้มกิน ข้าวต้มหมูสับ ทำแต่เลิกงานแล้ว อ๋อเหรอคะ สู้ๆค่ะ ดีใจมากเจอน้องยุมาไลฟ์สด โอ้ขอบคุณค่ะบ่ได้ค่อยได้ไลฟ์หรอกค่ะพี่ แต่ว่ามื้อนี้ก็สิไลฟ์แป๊บเดียว ไลฟ์แค่ครึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วก็สิลงไลฟ์ละค่ะ ไลฟ์แป๊บเดียว เพราะว่าบ่รู้ว่าสิเฮ็ดหยัง <laughs> บ่รู้ว่าสิเฮ็ดหยัง เพราะว่ายุไลฟ์ตอนล่าสุดตอนที่ยุหยุดงาน อุ๊ย อาทิตย์หนึ่งแล้ว เกือบอาทิตย์หนึ่ง เกือบอาทิตย์หนึ่ง วันเสาร์ วันเสาร์มื้อนี้วันศุกร์ อืม เจ็ดสิบสามคนดู คนมาเบิ่งหลายแท้แหม ทำกินเองหรือให้เจ้านาย ให้เจ้านายทำกับข้าว อ๋อ ทำกินเองจ้ะ เจ้านายน้องยุไปเที่ยวต่างประเทศ ไปเที่ยวต่างประเทศจ้ะ ทำกินเอง เมื่อเช้าก็ทำป่นกบ <laughs> หมดเรียบร้อยแล้วป่นกบ ตอนเย็นก็เลยอะจะมาทำข้าวต้มกินดีกว่า ทำง่ายๆ ทำเอาข้าว เอาข้าว เอาข้าวสวยนี่แหละพี่น้อง แบบว่าอันบางทีซื้อกับข้าวมามันก็บ่ ซื้อมาอยู่ไปตลาดอยู่ซื้อกับข้าวมาสองถุงเองแล้วก็ มันบ่ถูกปากนะพี่น้อง มันจัก เออ เขาก็เฮ็ดแซ่บแหละ แต่ว่าเราอยู่เป็นคนชอบกิน เดี๋ยวนี้อยู่ชอบกินจืดๆบ้าง แบบเราเฮ็ดเองเราบ่ต้องแบบใส่อิหยังมากมายหั้นนะ เออ เฮ็ดจืด เฮ็ดแบบว่าเรา เรา เรามักว่าซั้นซะ ว่าอยู่บ่ได้ อ่า เฮ็ด อยู่บ่ เดี๋ยวนี้บ่ค่อยกินเผ็ด บ่ค่อยกินเค็มปานใดแล้ว อยู่กินแบบธรรมดา เราก็เลยแบบเน้น เน้นใส่ทำเองดีกว่า ถ้ามีเวลายุก็ทำเองมากกว่านะ กับข้าว เบิ่งคลิปน้องยุด่าคน <laughs> อารมณ์มันขึ้นจริงๆนะคะทุกคนค่ะ วันนี้ยุยุแบบทำคลิปนั้นแบบเออด่าหลายหลายครั้งเลยอ่ะ มันก็ไม่ได้สนใจนะ เพราะว่า บางทีอ่ะเวลาเราอินกับการทำคลิปนะ ยุก็เลยอ่ะจัดไปซะ ยุไม่ได้ด่านานแล้ว ปกติยุทำคลิปยุก็ด่าด่าบ่อยไง แล้วช่วงหนึ่งยุก็ไม่ได้ทำคลิปเกี่ยวกับลาวเห็นไหม เออ แล้วก็มาทำคลิปเกี่ยวกับเขมรพม่งพม่ามันก็ไม่ได้ด่า มันก็ไม่ค่อยจะด่าเท่าไหร่นะ เออ แต่เวลาทำคลิปกับลาวนี่นะยุแบบโอ้ นะ ก็อย่างที่เห็นเห็นแหละ เว้าเป็นตาหน่ายป่นกบ ฮะ อีหลี ป่น บ่แม่นป่นกบ อัน เอ๊ย ป่นกบนาอ้าย บ่แม่นกบอันนี้เดะ บ่แม่นกบไอ้ที่เขาเลี้ยง บ่แม่นค่ะ ยุบ่ซื้อนะ กบเขาเลี้ยงมันจะหยาบนะคะ ยุไม่กินนะคะ อันนี้ป่นกบนาอยู่ตลาดคลองเตย กบนาเยอะแยะค่ะ เขาเอามาขาย ซื้อร้อยบาทได้บักหลายเลย ถ้าไผอยากได้กบนาน่ะมาซื้อโลดอยู่ตลาดคลองเตยแนะนำ มีหลายค่ะ อยู่นี่แบบ อุ๊ย อาหาร อาหารอีสานบ่อึด อยู่ตลาดคลองเตยนี่นะ ไปซื้อโลด มาไผแบบมีโอกาสมาหา มาซื้อ มาหาซื้ออยู่ตลาดคลองเตยน่ะ อาหารหลายพี่น้อง อาหารลาวลาว โอ้ ล่ะ ไลฟ์สดแล้วก็หาวปั๊บ <chuckles> อืม ทำกับข้าวกินเองแซ่บจ้ะคนดี แม่นแม่น ทำกับข้าวกินเองแซ่บบ่แซ่บก็ต้องกิน <chuckles> แต่โดย โดยรวมแล้วอะยุมัก เป็นคนมักเฮ็ดกับข้าวกินเองอยู่แล้ว อืม ซื้ออยู่แต่ซื้อ ซื้อส่วนน้อย ซื้ออยู่แบบบางครั้งคราวอยู่ก็ คันเจ้านายอยู่อะยุจะซื้อบ้าง ซื้ออยู่ แต่ถ้าเจ้านายบ่อยู่ยุจะชอบทำกับข้าวกินเอง มนุษย์ถ้ำด่าไทยแรงเกิน <chuckles> มนุษย์ยุนี่แหละด่า <chuckles> มนุษย์ยุนี่ด่า ด่าลาวไอ้ด่าพ่อใหญ่อันนั้นนะ บ่แม่นด่าไทย <chuckles> มนุษย์ยุนี่แหละ เอ่อ สวัสดียังอยู่สปป.ลาว ไม่ได้อยู่เวียงจันทน์ค่ะ อยู่ประเทศไทยค่ะตอนนี้ ถ้าอยู่เวียงจันทน์ไม่กล้าด่าหรอกค่ะ ถ้าอยู่ประเทศลาวไม่กล้าด่าหรอกค่ะ คลิปเนี้ย ทำคลิปแบบเนี้ย พี่แหม่มเป็น เอฟ ซี น้องยุนะ หลังปีใหม่สาม เอ่อ สี่ห้าเจ็ดมกราจะไปเที่ยวสสปปลาวเวียงจันทน์นะ อ๋อค่ะ โชคดีนะคะ ไปก็ ไปพี่แหม่มก็เช็คอะไรดีๆนะคะ แบบเช็คข้อมูลให้มันดีๆเนาะค่ะ ยุเองยุก็ยังไม่เคยได้ไปเลยพี่ <chuckles> เจ้าของประเทศนี่ยังบ่ได้เคยได้ไปเที่ยวไสเลย หวัดดีน้องยุหวัดดีค่ะพี่วีรวุฒิ ผมหมายถึงลุงคนนั้นแมนแมนค่ะ เข้าใจอยู่อ้าย หวัดดีคนสวยหวัดดีค่ะพี่ไพรัตน์ พี่ไพรัตน์หวัดดีทุกคนทุกท่านค่ะ วันนี้มาไลฟ์แป๊บเดียวพี่น้อง เศร้านาทีก็สิลงแล้วล่ะ ประมาณเศร้าสามสิบนาทีสิลงแล้ว เพราะว่าสิไปทำธุรกิจ <chuckles> ธุระหลายอย่าง เอาน้องหมากินข้าวนำหลายอย่างนะคะ คือแบบ ยุถ้าถ้าอยู่บ้านก็ ถ้าเจ้านายไม่อยู่ก็จะเตรียมกินข้องกินข้าวประมาณสิบแปดนาฬิกาอย่างเงี้ย ก็เริ่มกินข้าวแล้วก็ เคลียร์งานเคลียร์อะไรละ ที่จริงก็ไม่มีงานหรอกวันเนี้ย <chuckles> เมื่อวานนี้ก็ เอ่อทำงานไปแล้ว ส่วนหนึ่งนะคะ สวัสดีคนสวย สวัสดีค่ะ งามหลายขอบคุณค่ะบ่ได้งามดอกตัวจริงก็บ่ได้งามดอกค่ะ ตัวจริงก็พอจะได้ส่ำนี้ล่ะค่ะ ปีใหม่น้องยุคนดีกลับบ้านบ่ได้กลับ ว่าจะกลับช่วง อ่า ไม่เดือนเดือนสี่ก็เดือนห้าของปีหกแปดนะคะ จะกลับแน่นอน สบายดีแปลว่าอะไรครับ ก็สวัสดี ก็แปลว่าสวัสดีเหมือนประเทศไทยนั่นแหละจ้ะ ก็คือสวัสดีแบบ อ่า ก็ความหมายคือประเทศไทยสวัสดีถ้าเจอกันก็สวัสดีอย่างนั้นแหละค่ะ วันนี้อำเภอเดชอุดมร้อนมากๆ อืม อยู่ อยู่กรุงเทพมื้อนี้ก็ร้อนอยู่ แต่บ่ร้อนปานใด เพราะว่าอยู่อยู่แต่ในแบบในหอไออยู่แต่ในห้องไงแล้วก็มันก็บ่ร้อนปานใดเนาะเออ เพราะว่าช่วงบ่ายๆยุก็เปิดแอร์ให้น้องหมาด้วยนะคะ ก็เลยไม่รู้ว่าร้อนหนาว แต่ว่าตอนนี้อันนี้แล้วก็อากาศธรรมดาแล้วตอนนี้ ก็เลยอันนี้ เพราะว่าไม่ได้ออกไปข้างนอกอ่ะ มันก็เลยบ่ค่อย มันก็ก็ร้อนถ้าถ้าลงไปข้างล่างนะร้อนแล้วถ้าอยู่อยู่ห้องคอนโดหยังมันก็อยู่บ้านนะมันก็บ่ร้อนนะคะ สี่สิบแปดคนมาไล่ <coughs> ทำกับข้าวกินเองหรือให้เจ้านาย อ๋อทำกินเอง อ๋อ อันนี้ตอบแล้วบ่แม่นเออตอบแล้ว อุดรเริ่มเย็นแล้วมาเกี่ยวข้าวเด้อโอ้อยากเกี่ยวเด้พี่พี่บ่ได้เกี่ยวข้าวหลายปีแล้วตั้งแต่มาประเทศไทยนี่ อ๋อมีมีปีหนึ่งเคยเคยกลับไปเกี่ยวข้าวมีปีหนึ่งเอ่อทางอ้อมน้อยฝนตกแล้วอ้ายอยู่อ้อมน้อยบ่อ้ายเฮ็ดงานหยังบ่อ้ายไก่สิงห์ปัญญาเนี่ย เกี่ยวข้าวอยากเกี่ยวอยู่จ้ะคิดฮอดอยู่ ที่จริงเรือนอยู่ก็เกี่ยวเรือนอยู่ก็เฮ็ดทำนาคือกันนะคะพระโขนงมี อาร์ ยู เค ไหม อาร์ ยู เค แปลว่าอะไรคะ แก๊งเหรอคะ หรือว่าอะไรพี่ไม่เข้าใจ โคราชเริ่มเย็นแล้ว อ๋อเหรอคะ อุ้ย อิจฉาอยู่ต่างจังหวัดเย็นอยู่แล้วพี่น้อง ถ้าน้องยุไปวังน้ำเขียวนี่ก็อากาศดีเลยแหละ แต่ว่า น่าจะ น่าจะรอเจ้านายมาแต่เมืองนอกอีกที เพราะว่าเจ้านายนี่ไปเที่ยวแล้วก็ เอ่อ กลับมาแล้วก็เห็นว่าจะไปเมืองนอก ก็ไม่รู้จะไปตอนไหน ก็น่าจะเป็นช่วงเดือนธันวานะ ยุ้ยน่าจะได้ไป ช่วงเดือนธันวา แต่ช่วงแต่ละปีปีใหม่แต่ละปียุ้ยส่วนใหญ่เข้าดาวอยู่กรุงเทพยุ้ยเขาดาวอยู่กรุงเทพ แต่ถ้าปีนี้ ถ้าปีนี้เดี๋ยวรอลุ้นว่าสิสิได้ไปใส่ แต่ถ้าถ้าปีนี้ยุได้เข้าดาวอยู่กรุงเทพนะยุจะไปถ่ายคลิปที่สะพานสะพานพุทธ เพราะว่าปีที่แล้วนะพวกไอ้คำจอกคำจูนแล้วไอ้โบกไอ้โบนะแล้วถ่ายคลิปอยู่แถวน่ะป้าได้คลิปมีแต่คักๆพี่น้อง ส่วนยุไปไหนรู้ไหมไปเข้าดาวอยู่เซ็นทรัลเวิลด์ไปโอ้ไม่ได้สนุกเลยโอ้มีหยังเลยถ่ายคลิปมากก็ลงช่อง YouTube ไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นเพลงแล้วมันติดลิขสิทธิ์โน่นนี่นั่นโอ้อยู่ว่าอยู่แบบโอ้โหเซ็งมากๆเลยอะกะเหรี่ยงป่วนไทย อ๋อ ไม่แน่ใจนะ เพราะว่ายุน่ะบ่ได้ค่อยออก คืออยู่ อยู่โซนนี้ก็จริง แต่ว่าบ่ได้ค่อยไป บ่ได้ค่อยไปแถวนั้น แล้วก็ส่วนใหญ่ก็ไปแค่ตลาดนะคะ ถ้า ถ้าวันหยุดก็ไปแถวอื่นไปเลย เออ บ่ได้ค่อยแบบ ไปหาย่างเล่นอิหยังน่ะ อืม นอกเสียจากวันหยุด วันหยุดก็จั่งออกไปข้างนอกทีเดียวนะคะ นอกเสียจากว่าไปตลาดไปซื้อของ แล้วก็พาน้องหมาไปเดินช่วงเช้าแค่นั้นน่ะค่ะ บ่ได้ค่อยแบบ บ่ได้ค่อยออกไปข้างนอกแบบ ถ้าบ่ได้หยุดงานน่ะก็คือบ่ได้ออกนะคะ เออ บ่ได้ค่อยแบบไปแบบ เออ นั่นนี่นู่นนั่นน่ะ ไม่ได้ค่อยได้ไปนะคะ ไปได้จั่งใดเฝ้าน้องหมาอยู่เนี่ย เฝ้าน้องหมาอยู่บ้าน มาตัดอ้อยอยู่สุรินทร์ <laughs> ช่วยพ่ออ้ายปู่ลูกสาวสะพ้อ <laughs> มีโอกาสก็อยากไปอยู่นะ มีโอกาสก็จะไปอยู่จ้า ห้าสิบแปด คน ข้อยพับเสื้อบ่แล้วดอก ข้อยเชื่อว่าข้อยพับเสื้อบ่แล้ว <laughs> เดี๋ยวอีหมามันสิโมโหเนี่ย บ่ได้เปิดพัดลมให้มัน ดีใจไม่เคยเปิดเจอเลยครับ ไม่ได้กดติดตามแต่ดูคลิปบ่อยครับ แล้วกดไว้ไลค์บ่อยที่ติดตามมาเรื่อยๆ อ๋อ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ เพราะว่ายุก็บ่ค่อยได้ไลฟ์สดนะคะพี่ บ่ค่อยมีโอกาสได้ไลฟ์สดนะ ส่วนใหญ่ก็เฮ็ดเป็นคลิป เป็นคลิป คลิปยุก็มีด่าบ้างอะไรบ้างนะ ปะปนกันไปนะ ไม่ได้แบบ ไม่ใช่ผู้หญิงแบบ เอ่อ ไม่ใช่ผู้หญิงเป็นกุลสตรีนะ เอาง่ายๆ <laughs> ก็คือทำตามอารมณ์ตัวเองล้วนๆนะ เออ คลิปน้องยุนะคะ ไม่ใช่กุลสตรีแบบ อ่า อ่อนหวานอะไรไม่มีนะคะ อันนี้คลิปตามอารมณ์ตัวเองล้วนๆค่ะ <laughs> ใคร ใครแบบรับได้ก็ใครแบบชอบ ชอบในการทำคลิปของเราก็ชอบชอบไปอะเนาะ เออ โดยรวมก็นิสัยตัวเองล้วนๆนะคะ ไม่ได้อะไร แต่ว่าก็เวลาทำคลิปยุก็ทำ ทำในเรื่องนั้นๆน่ะนะ ทำในเรื่องที่ทำในเรื่องนั้นๆแหละ อืม ภาษาอังกฤษ แปลว่าอะไรคะ ใครก็ได้แปลให้แด่ค่ะ แปลบ่เป็น <laughs> บ่อยากเอาโทรศัพท์มาแปล สวัสดีงงกับคอมเมนต์เนาะ อ่า เสิร์ฟไข่ <laughs> นางงามหัวจะปวด แม่นค่ะ ป้าหน่อยก็ยังมาแท้แล้วแท้อีกนะคะ เออ แท้แล้วแท้อีก แท้บ่จบบ่สิ้น ที่จริงตอนแรกยุจะมาทำคลิปนางงามเขมรนะคะ มาโซกินไข่ อ่า มาโซกินไข่บอกว่าเนี่ยฉันก็กินได้นะไข่เนี่ย ประมาณนี้ละ เออ ทำไมพวกคุณดัดจริตนู่นนี่นั่น ยังแบบ เออ ก็ไข่ฉันก็กินได้มันก็อร่อย เอา ใช่ ไข่เขาก็กินเป็น แต่ แต่ว่าไข่นาง คือ คือต้องแยกนะ ไข่มันมีตัว ตัว ตัวอันนั้นน่ะพี่น้องมันเป็นตัวใช่ไหมเป็นตัวยุก็ไม่กินนะถามว่ายุกินไหมไข่เป็ดที่แบบ ที่เป็นไข่เป็ดอ่า ที่เป็นไข่เป็ดแบบเขมรนะยุกินแต่ว่ายุจะไม่กินตัวที่มันเป็นตัวในในนั่นน่ะไม่กินยุจะเลือกกินที่ที่เป็นแบบ ที่เป็นเป็นไข่แดงของมันน่ะกับไข่ขาวอะไรก็ไม่ได้กินแต่ยุจะเลือกกินที่ไข่ ที่ไข่แดงอ่ะเออนั่นแหละที่มันเป็นตัวน่ะอ่า ยุก็กินแต่ว่ายุไม่ได้กินที่ที่ตัวของมันที่เป็นลูกมันน่ะยุไม่ได้กินอ่านั่นแหละ แต่เขาเขาอะหมายถึงว่า แต่เขามาที่มันนางงามเขาโชว์ใช่ไหมคะมันเป็นไข่ลูกอันนั่นน่ะเออ คือประเทศไทยเขาก็กินก็ก็คือกินยังไงที่มันเป็นไข่ขาวไข่แดงที่เขามาทอดทอดขายน่ะไข่นกกระทงกระทาเขาก็กินแต่เขาไม่กินเป็นตัว แต่ว่าแต่ว่าแถไม่เลิกแถไม่เลิก ขายขี้หน้าเนาะ บอกตรงๆขายขี้หน้าตัวเองอะ อุตส่าห์แบบ เอ้ยคือแบบมึนมากอะเออมึนมากมึนอหลีอะบ่เคยพบเคยพ้อแหม นึกว่าจะอันนั้นแบบ อยู่เองนะแบบมาทำ YouTube เนาะ ก็บ่เคยแบบก็เคยเห็นแต่ว่าเขมรเข้มเข้มไทยแบบด้านด้านด้านแบบเนี้ยพอมาเห็นแบบ ในเรื่องที่แบบนี้เอ้ยแบบสุดๆอีหลีพี่น้องบ่เคยพบเคยพ้อ <laughs> สวัสดีสาวดำลำพันธ์สวัสดีค่ะ อ่าแบบ แบบตัวตัวไม่น่ากินหรอกจ้ะแมนไม่ได้กินเหมือนกันค่ะไม่ได้กิน ก็คือมันมันมันเป็นไข่ลูกมันจะมีสองแบบมันจะเป็นแบบตัวแล้วก็ไม่มีแบบเป็นตัวก็มีนะคะแต่ยุว่าเลือกกินที่มันไม่มีตัวมันยุก็ไม่กินค่ะมันไม่เคยกินกินไม่กล้ากินหรอกค่ะทุกคนจริง อุ้งอิงช่วยน้ำท่วมที่หลวงน้ำทาสามล้านโอ้โหขอบคุณมากๆขอบคุณหลายๆนะคะพี่น้องคนไทยช่วยเยอะนะดีแล้วน้องยุทำคลิปตามใจตัวเองที่สุดแมนค่ะ <laughs> พี่คมชายแดนบอกว่าชอบตรงที่ด่านั่นแหละ <laughs> เนาะมันก็ต้องมีคนใดคนหนึ่งแหละที่ทำคลิปคือเราจะทำคลิปแบบ อ่ามันก็ต้องทำคลิปให้แตกต่างจากคนอื่นบ้างแหละนะ เออ น้อยปีรัตน์ น้องยุมีแฟนได้ยังจ้าเป็นคนเชียงใหม่ ไม่มีค่ะ ก็ต้องทำก็ทำคลิปตามสไตล์ยุเองนี่แหละก็ทำแบบนี้แหละใครชอบก็ชอบใครไม่ชอบก็แล้วแต่ <laughs> แต่บางบางทีมันก็ดูแรงนะพี่น้องบางเมื่อคลิปเมื่อเช้านี้ยุยังไปเปิดดูก็เหมือนดูแรงพูดแรงเกินไปนะยุก็ยอมรับแต่ว่าเป็นไรนานๆทียุจะแบบ นานๆทียุจะออกมาด่านะคะทุกคนไม่ได้ด่านานแล้วไง มันไม่ไม่ได้ค่อยมีช่วงนี้มันไม่ค่อยมีประเด็นเกี่ยวกับลาวไง ไม่ค่อยมีประเด็นเกี่ยวกับลาวเท่าไหร่ ก็เลยจัดหนักนิดนึง เปลี่ยนโปรไฟล์ดูงงๆฮะ โปรไฟล์น้องยุเหรอคะ หรือจะต้องเอาโปรไฟล์เก่าดี โปรไฟล์เก่ามันเสื้อสีเขียวเนาะมันดูแบบอ่าเสียเขียวเหนียวซับไง เออตั้งแต่น้องยุใส่โปรไฟล์นี้มันรู้สึกว่า ยอดวิวตกหรือว่าคนลืมหรือเปล่าน้องยุจะเปลี่ยนโปรไฟล์เดิมดีกว่าทั้งนั้นอ่ะ เออเดี๋ยวต้องเปลี่ยนโปรไฟล์เดิมละ โปรไฟล์เสื้อสีเขียวคนน่าจะจำได้มากกว่า อันนี้มันดูแบบเลือนลางใช่ไหมมันดูแบบเลือนลางอะเนาะ เดี๋ยวไก่สีล่องเลยนะพี่น้องป้าคนดูตั้งเจ็ดสิบเจ็ดคน อืม แต่ก็ต้องลงนะ เพราะว่ายุต้องไปทำธุระนะคะ พี่น้อง สีมันจืด เออเมนเมนพี่ เดี๋ยวยุจะเปลี่ยนเป็นโซฟา เป็น อ่า เดิมเดิมดีกว่าสีเขียวเหนียวซับ สวัสดีน้องยุพี่หนุ่มอีสาน สวัสสวัสดีค่ะ เอ่อ มาให้กำลังใจถึงหน้าหนาวรักษาสุขภาพด้วยค่ะ เหมือนกันนะคะ เช่นกันจ้า <laughs> แมนแมนค่ะ ยุยุจะไปเปลี่ยนดีกว่า เนี่ย ช่วงนี้ยอดวิวช่องไหนก็แบบอืดมาก พี่น้องอืดแบบช่อง YouTube มันหลายไง แบบอืดอะเหมือนเดินเหมือนเต่าอ่ะ โอ้ยอารมณ์เสียพี่น้องทำคลิปเสมออารมณ์เสีย เมื่อบ่มีกระจิตกระใจ สิลงแล้วล่ะพี่น้องเอ๋ยใครสิคอมเมนต์หยังคอมเมนต์มาเด้อให้เวลาประมาณสิบนาทีสิลงอหลีอหลอมีธุระก็ไปทำไม่ว่ากัน <laughs> ค่ะค่ะค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวต้องไปธุระแล้วโอ้วันเยอะแล้วแต่ช่วงจ้าแมนแมนค่ะ บางทีก็เนาะบางทีก็ต้องให้เวลา เอฟ ซี เขาพักผ่อนหย่อนใจบ้างนั่นแหละ <laughs> ร้องเพลงรอคลิปน้องยุคนดีทุกวันเหรอคะขอบคุณค่ะ พอดีว่ามีเพื่อนคนลาว ว่ายังไงคะ มีเพื่อนคนลาว อืมขีดคิ้ว มีเพื่อนคนลาวยังไงคะต่อคะพี่ จะได้อันนี้แล้วก็ เดี๋ยวยูก็เริ่มจะลงแล้วทำทำไมบัตรประชาชนลาวไม่มีชื่อภาษาอังกฤษครับ มีหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ไม่แน่ใจนะ แต่ว่ายุก็ไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่านะคะ อ๋อเหรอคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ แต่ว่ายุก็มีบัตรประชาชนเหมือนกันนะ กินข้าวยังยังเลยจ้าเนี่ยแหละ ลงจากไลฟ์จะไปทำกับข้าวจะไปต้มข้าวต้มกิน ข้าวต้มหมูสับเหลือหมูสับนิดนึงก็เลยไปต้มให้หมดหมด พรุ่งนี้ก็จะทำซุปหน่อไม้ ซุปหน่อไม้ใส่น้ำปู น้ำปูสั่งมาจากภาคเหนือ สั่งใน ติ๊กต็อก <laughs> จะทำน้ำปูกิน ซุปหน่อไม้ใส่น้ำปู อุ้ยแซ่บเว้าแล้วก็ได้เว้าแล้วก็แซ่บ ประชาชนไทยมีชื่อเป็นภาษาไทยและอังกฤษนะ อ๋อเหรอคะ ไม่รู้ค่ะ ก็เหมือนประมาณว่าแหละ ลาวมันก็นะ อย่าว่าแต่อันนี้เลยดิอ่าพาสปอร์ตนะมี พาสปอร์ตนะน่าจะมีนะ พาสปอร์ตเรื่องหาของเขาถ้ามีไลฟ์สดก็ไม่หาว งงมาก เพื่อนผมยื่นบัตรประชาชนลาว อ๋อเหรอคะ ไม่รู้เรื่อง ไม่แน่ใจนะคะ ก็อาจจะไม่มี อาจจะไม่มีจริงๆ อืม อาจจะไม่มีค่ะ เราไกลๆหน่อยสิ ดูใกล้ๆแบบหนาใหญ่ๆพี่น้อง เดี๋ยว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 เบิ่งในนี้ก่อน เดี๋ยวเบิ่งในสองตัวนี้ก่อน โทรศัพท์เครื่องนี้ก่อน ภาษาลาวทั้งหมดเลย น่าจะแมนละอ่าย เดี๋ยวยูจะลองไปดูบัตรของยูก่อนด้วย เก็บไว้แน่น เก็บไว้ดีเลยก็เลยแบบไม่อยากไอ้นี่
นุ่งสิ้นใส่เสื้อมากะแลงย่างแลง
นอนดึกหรือเปล่าจ๊ะ ไม่ได้นอนดึกเลยค่ะ นอนสี่ทุ่ม สี่ทุ่มครึ่งกับห้าทุ่ม แต่ก็เป็นแบบนี้แหละ เวลาไลฟ์สดก็นั่งหา เวลาไม่ไลฟ์สดก็ไม่หาว <laughs> เพื่อนผมทำธุรกิจค่อนข้างลำบากมาก อ๋อเหรอคะ ไปทำธุรกิจที่ลาวเหรอคะ ไม่แน่ใจเลยนะคะพี่หน่อง ไม่แน่ใจค่ะพี่ แต่ว่าก็น่าจะไม่มีจริงๆนั่นแหละ อืม น่าจะไม่มีจริงๆ หน้าเป็นสิวเนี่ย ขอบคุณครับ อ๋อค่ะ ก็ไม่รู้จะบอกยังไงเนาะ เพราะว่ายุก็ไม่ค่อยได้อยู่ลาวนะ ไม่ ไม่รู้จะแนะนำยังไงอ่ะ เออ พูดง่ายๆ เดี๋ยวนี้อยู่ลาวก็แบบเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงอะไรเยอะแยะมากมายนะ ยุไปกลับบ้านนี่ยังงงๆอยู่